ย้อนตำนานคู่ดุเดือดหมัดซ้ายทลายโลกแสนศักดิ์เมืองสุรินทร์พบกับสุริยาบ้าเลือด วิสันไกรเกรียงยุคในยกที่ 3 ครับ หลังจากที่ยก 1 กับยก 2 นี่แลกกันเดือดเลยมาดูยก 3 นี่เดือดกว่าจับตาดูให้ดี มีช็อตเด็ดเด็ดๆทั้งยกครับ หักเหลี่ยมลงมาครับแข้งซ้ายของแสนศักดิ์ หมัดขวาเอาหมัดขวาแข้งขวาอีกที่ของวิสันแน่โอ้โหไล่ครับไล่เลยเนี่ยหมัดขวาจิ้มไปท้องเอาขึ้นมาเหมือนกันหมัดซ้ายทลายโลกมาแล้วทีนี้เอาซ้ายทลายโลกอีกทีจิ้มอีกทีเอาโดนใบหน้าเอาโดนอีกหมัดแข้งซ้ายอีกทีมามีเป๋ครับวิสันโอ้โหยังเดินครับโอ้โหสุริยาบ้าเลือดจริงๆทีบไว้โอ้โหหมัดขวาทุบไปอีกทีหมัดขวาแข้งขวาแม่โอ้โหนี่ครับโดนเหมือนกันครับแสนศักดิ์นี่ครับโอ้โหโอ้นารายณ์บันเสียนครับ เอาไม่ลงจริง ๆ ครับโอ้โหสุริยาบ้าเลือดยังเดินครับนี่โงนเงนโงนเงนแต่เดินตลอดเอาหมัดมาหมัดต่อหมัดแม่โอ้โหโดนเหมือนกันแสนศักดิ์เอาหล่นครับโอ้โห โอ้ลุกเร็วครับกรรมการไม่นับเอาวิสันยังเดินครับสุริยาว่าไงเอาหมัดซ้ายทลายโลกมาหมัดซ้ายทลายโลกไม่กดหัวลงมานี่ครับหมัดขวาอีกทีของแสนศักดิ์ยังเดินครับวิสันเอาอัปเปอร์คัตไม่โดนนี่ครับศอกมาโอ้โห นี่ครับเข่าของแสนศักดิ์แข้งของวิสันหมัดซ้ายขวาของวิสันแม่โอ้โหไล่เลยหมัดขวาซ้ายนี่ครับแข้งสู้มาครับโอ้โหวนออกมาแสนศักดิ์วนขวาเอาโดนทุบหมัดเหมือนกันโดนเหมือนกันโอ้โหนี่ครับวิสันเก็บบ้าเลือดเลยตอนนี้เอาโดนแข้งซ้ายโอ้โหตัวงออีกที่สามแข้งโอ้แข้งขึ้นไปแม่กรรมการแตะไหลให้แยกโอ้โหมันจริงๆขยับออกมาแล้วหมัดซ้ายต่อแข้งขวาแม่แข้งขวาอีกทีของวิสันแม่โดนครับนี่หมัดซ้ายขวาขึ้นมาซ้ายทลายโลกมาอีกแล้วซ้ายทลายโลกเอ้านี่ครับแข้งซ้ายโอ้โห ไม่ยอมกันจริงๆเอ้าเหมือนมีฟันยางหลุดกรรมการก้มเกตเอาศอกโอ้โหศอกสั้นหน้าของวิสันครับเนี่ยทำเป๋เหมือนกันเอาถอยกรูดเลยตอนนี้เอาโหโดนเข่าขึ้นมาโอ้โหตั้งเข่ารอเอาโดนอะไรตอนนี้โอ้โห เหมือนจะโดนศอกครับเนี่ยเดี๋ยวมีภาพช้าให้ดูน่าโดนนับครั้งแรกครับในยกที่3ครับวิสันไกรเกรียงยุคนี่ครับหมัดซ้ายทลายโลกซ้ายทลายโลกเอาหมัดขวามาเหมือนกันขวาเหมือนกันเอาขวาของวิสันแน่จดจ้องแล้วหมัดซ้ายทุบอีกทีหนึ่งเอาซ้ายขวาของวิสันโอ้โหงนเงนแต่เดินตลอด พยายามเข้ามาบวกหมัดครับวิสันเอาขวาไปทีหนึ่งนี่ครับขวาได้อีกทีโอ้โหกรรมการโอ้โหหมดยกครับนี่ครับดูครับหมัดขวาของวิสันโอ้ซ้ายมาโดนครับนี่วิสันหล่นลงไปครับลุกเร็วกรรมการไม่นับโอ้โหแล้วก็มาดูจังหวะนี้ครับนี่ครับที่ว่าโดนเข่าไปก่อนครับจะเข้ามาสวน